ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน นายพรชัยจันทศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน ponthong ประธานกรรมการ นายสมภาสศรีลาสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเสนางคณิคมกรรมการ นางสาวจันเพ็ญ อรพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองมะเสียงโนนม่วง กรรมการ ผู้รับการประเมิน นายคุนัชจันทศิลป์ ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ การศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต การสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ด้านการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์รายวิชาภาษาอังกฤษ รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 22 คาบต่อสัปดาห์ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 1 คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 1 คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 1 คาบต่อสัปดาห์ รวมชั่วโมงสอน 25 คาบต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมายหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โครงการทัศนศึกษา กิจกรรมวันสำคัญ วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้าง และหรือพัฒนาหลักสูตร ได้จัดทำวิเคราะห์หลักสูตรจัดทำหลักสูตรพัฒนาหลักสูตรจัดทำแผนการเรียนรู้ตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด สมรรถนะ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ประเมินการใช้แผนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้กระตุ้นความสนใจพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ จัดทำสื่อออนไลน์สื่อออนไลน์ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี วัดและประเมินผลการเรียนรู้ จัดทำการวัด และประเมินผลการเรียนรู้จากแบบสอบถาม แบบฝึกหัดการทำงานเป็นทีม การสังเกตการสัมภาษณ์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ โดยการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การสัมภาษณ์ ติดตามให้คำปรึกษาการแก้ปัญหาร่วมกัน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน โดยจัดบรรยากาศในชั้นเรียน ส่งเสริมกระบวนการคิดทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะด้านสารสนเทศสื่อ และเทคโนโลยี อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน โดยการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรมส่งเสริมระเบียบวินัยสร้างความตระหนักรู้ มีความกตัญญูรู้จักการให้เสียสละมีจิตอาสา องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา 2. ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศออกเยี่ยมบ้านติดตาม ดูแล ส่งเสริมประสานผู้ปกครอง ร่วมกันวางแผนพัฒนาแก้ปัญหา 3. ปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา อาทิเช่น เอกสารวิชาการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้องเรียนสีขาว งานกลุ่มสาระ ประสานงานวัดบ้าน โรงเรียนหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน 4. ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ องค์ประกอบที่ 3 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการอบรมสัมมนารูปแบบออนไลน์ onsite มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ประชุมกลุ่มสาระการเรียนรู้ และแชร์ประสบการณ์ ร่วมกันทั้งในและนอกสถานศึกษา นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ อาทิเช่น การพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการสอนพัฒนาบุคลิกภาพ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพนักเรียน พัฒนาคุณจริยธรรม ผลลัพธ์จากประเด็นท้าทาย เรื่องการนำภาษาอังกฤษด้านการทักทายและกล่าวลามาใช้ในการสนทนาได้จริงในฐานศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียน70%มีความคล่องแคล่วในสนทนา ด้านการทักทาย และการกล่าวลาที่หลากหลายสำนวน เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีความคล่องแคล่วในสนทนาด้านการทักทาย และการกล่าวลาที่หลากหลายสำนวน